สวนผลไม้มองเห็นวิวภูเขา 360 องศาอยู่ในชุมชนบนเนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 3 ตารางวาขายเพียงราคาไร่ละ 630,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพามาชมที่ดินนะคะ ไกลไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองกาญนะคะ หรือว่ากาญจนบุรีนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลลางสาลี่นะคะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะ ตรงนี้นะคะเป็นแหล่งที่ ล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยว อย่างเช่นนะคะเขื่อนแม่กลองนะคะ วัดถ้ำเสือใกล้มากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสร้างบ้านสูงหรือว่าเราอยู่ในที่แบบว่าโล่งๆเลยเราจะมองเห็นวิวภูเขาแบบ 360 องศาเลยนะคะ แปลงนี้เนี่ยที่ไม่เยอะมากแต่และเจ้าของเนี่ยขายถูกมากๆเลยนะเนื้อที่เพียงแค่1ไร่3งาน3ตารางวานะคะ เจ้าของขายเพียงในราคานะคะไร่ละ 630,000 บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะเหมายกแปลงเลยเจ้าของบอกว่าให้ในราคา 1,100,000 บาทนะคะ ก็คือรวมทั้งหมดให้นี่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แปลงนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยคือเป็นสวนหลักๆเลยสวนนี้นะคะจะเป็น เขาเรียกอะไรมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงเนี่ยเยอะมากเลยเห็นไหมด้านหลัง นอกจากมะม่วงนะคะ จะมีต้นกระท้อนอีกหลายต้นที่เป็นต้นใหญ่ๆ รวมถึงนะคะมีขนุนอีกนะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยติดถนนสาธารณประโยชน์นี้ กว้างถึง 8 เมตร ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมาก แถวนี้นะคะจะเรียกได้ว่าเป็นที่ดินโครงการจัดสรรเลยก็ว่าได้ มีเพื่อนบ้านที่อยู่ล้อมรอบการขับรถเข้าออกตรงนี้สะดวกสบายถนนกว้างแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะของที่ดินเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งอะไร มีอะไรบ้างบริเวณล้อมรอบตรงนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกัน มาตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะที่ดินแปลงนี้นะโอขอแนะนำเลยเพราะอะไรรู้ไหมบรรยากาศดีแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลย และสิ่งสำคัญเนี่ยไฟฟ้าก็เข้าถึงแล้วประปาก็เข้าถึงแล้วนะคะอ่ะนี่เสาไฟ นะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ เห็นไหมไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เสาต้นสุดท้ายคือเสาของเราเลยนะคะ รวมถึงน้ำประปานะคะจ่ออยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ใครที่จะมาสร้างบ้านก็สามารถขอได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเห็นไหมเสาสีเทาๆเนี่ยคือเสาปูนเสาคอนกรีตนะคะ ซึ่งเป็นเสาแนวเขตของที่ดินแปลงนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะไปด้านท้ายของที่เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้น่าจะกว้างนะประมาณ 48 เมตรโดยประมาณ ลึกเข้าไปนะคะ จากตรงนี้นะคะเข้าไปด้านในประมาณ 55 เมตรโดยประมาณนะ รูปแปลงอาจจะเฉียงเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่รวมๆแล้วสวยมากๆเลย และบรรยากาศดีร่มรื่นขนาดนี้นะ ใครที่พลาดแปลงนี้หรือว่า หลุดโอกาสนี้ไปนะโอ้จะเสียดายมากๆเลย แปลงนี้ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ใครซื้อปุ๊บก็สามารถที่จะเข้ามาสร้างบ้านลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้เลยนะ อยากจะซื้อที่ดินไว้สักแปลงนึงเอาไว้พักผ่อนนะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ตรงนี้เหมาะมากๆเลย ถ้าในโครงการนี้นะคะ หรือว่าบริเวณตรงนี้เป็นชุมชนที่ใหญ่ขึ้น โอเชื่อว่าที่ดินที่อยู่ในตำแหน่งทำเลที่ดีวิวที่สวยมาก คงจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ณ ตอนนี้ที่โอถ่ายให้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าทำให้ทุกท่านเนี่ยมองเห็นวิวที่ชัดเจนมาก เนื่องจากว่าบริเวณล้อมรอบที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สูงไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะใครที่สนใจจริงๆโออยากให้เข้ามาชมด้วยตัวเอง แล้วท่านจะรู้ว่าที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากๆ แล้วก็วิวสวยมากๆแค่ไหนเนาะ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามของที่ดินของเรานะ ซึ่งก็จะเป็นสวนมะม่วงนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างเคียงของเรานะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ไหนๆมาแล้วไม่พาชมไม่ได้นะ นี่คือของเราเนาะ จากตรงนี้ถอยไปนู่นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นของเพื่อนบ้านอีกแปลงหนึ่งนะ นี่อยู่ติดกับเรา ก็เป็นสวนเหมือนกันนะคะ มะม่วงกระท้อนนะคะ ขนุน เยอะไปหมดเลย ตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะ โอ้ขอย้ำให้เลยใครที่ซื้อตรงนี้ ซื้อเพื่อจะพักผ่อน หรือว่าจะทำเป็นโฮมสเตย์ หรือว่าจะทำเป็นรีสอร์ทนะคะ เหมาะมากๆเลย เรามีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ติดกับเราเลย นี่ตรงนี้เลยเห็นไหม ตรงนี้ต้นไม้เขาจะไม่เยอะนะคะ น่าจะโอคิดว่านะ น่าจะตัดออกบางส่วนบางมุมเพื่อ จะได้แบบว่าอยู่แบบโล่งๆนะคะ ส่วนแปลงของเราที่ขายเนี่ย ใครที่มาซื้อแล้วนะคะ ไม่อยากแบบว่า ไม่อยากให้แบบว่าทึบมากนะคะ เราก็สามารถที่จะทำลายทิ้งได้เลยนะคะ ก็ง่ายกว่าที่เราปลูกใหม่แล้วกันเนาะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลลังสาลี่นะคะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แปลงนี้การเดินทางสะดวกสบายมาก แล้วก็ใกล้ปั๊มปตท.ใกล้ เซเว่นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะ เอาจากกรุงเทพไปเลยแล้วกัน ปทุมธานีนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ย ระยะทางแค่ 154 กิโลเมตรเองนะคะ หรือว่าเราจะ นับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ห่างจากตรงนี้ แค่ 129 กิโลเมตรเอง คือเราจะมาจากกรุงเทพมันก็100กว่าโลเองนะคะ โอ้คิดว่าน่าจะการเดินทางเนี่ยไม่ไกลมากนะ ใครที่แบบว่าอยู่กรุงเทพอยากมีบ้านพักตากอากาศระยะทางประมาณ100กว่าโล ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่โอขอแนะนำเลยนะคะ บริเวณล้อมรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งโรงเรียนนะคะ มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอบต.สถานีอนามัยนะคะ ห่างกันประมาณ 2-3 กิโลใกล้ตลาดนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 10 เมตรนะคะ บนที่ดินแปลงนี้นะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้ที่แบบว่าต้นใหญ่ให้ร่มเงาได้ดีมากๆเลยนะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี่ย ไปชมด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้ว่ามีเพื่อนบ้านตรงไหนยังไงเนาะแล้วก็มองเห็นวิวไหมเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ส่วนรายละเอียดสถานที่ใกล้เคียงต่างๆนะโอจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ ขอย้ำให้อีกรอบนึงนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่3งาน3ตารางวานะคะ ทางเจ้าของเนี่ยต้องการขายเพียงในราคาไร่ละ 630,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ พิกัดของที่นี่นะคะอยู่ที่ตำบลลางสาลี่นะคะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปชมด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้กันไปกันจ้า ตอนนี้นะคะโอมาอยู่ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่ออยากให้ทุกท่านเนี่ยชมถึงบรรยากาศด้านท้ายที่ดินแปลงนี้นะคะว่า บรรยากาศโล่งโปร่งนะคะ มองเห็นวิวนะคะ รวมถึงมีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้ใครที่มาซื้อเพื่อจะอยู่อาศัยพักผ่อนเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะ ล้อมไปด้วยชุมชนมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วนะคะ การเดินทางเข้าออกตรงนี้สะดวกสบายมาก ใครที่สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลยนะคะ สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นต้นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ นับได้ว่าที่ดินแปลงนี้เป็นหนึ่งเดียวของโซนนี้ทั้งหมดเลยนะ ที่บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะขนาดนี้นะคะ นี่คือต้นมะม่วงนะคะ อันนี้โอจะแพลนให้ทุกท่านชมนะคะ จากด้านท้ายไปอย่างด้านหน้านี่คือถนนสาธารณะตรงที่รถจอดอยู่เห็นไหม ไม่รู้เห็นไหมนู่นไกลมากเลยนะ นี่คือแนวต้นถนนแนวถนนสาธารณประโยชน์กว้าง 8 เมตร ไฟฟ้าประปาจะอยู่ด้านหน้าที่แล้วนะคะนี่ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ สิ่งสำคัญคือเรามีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเราตรงนี้นะคะ นี่เลย ท้ายสุดของท้ายสุดนะคะ จะมีต้นขนุนเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ เท่าที่โอเดินดู แต่ว่าพอเดินเข้ามาด้านท้ายนี่ว้าวมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ขนุนเยอะมากแน่นมากนะคะ แต่ละต้นเนี่ยออกแบบจุกๆเหมือนไม่รู้แบบว่าแค้นเคืองอะไรใครมาก่อนเนาะนี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ นี่ขนุนเยอะมากเลย บนที่ดินแปลงนี้นะผลไม้หลักๆที่มีอยู่เนี่ยก็คือจะมีต้นมะม่วงนะคะ ขนุนแล้วก็กระท้อนมีอยู่3อย่าง แต่ว่าทั้งหมดนี้นะคะไม่สำคัญเท่ากับให้ความร่มรื่นของที่ดินแปลงนี้นะตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้มีเพื่อนบ้านที่อยู่ประจำเลยเห็นหลังคาเรือนไหมคะ นี่แล้วก็ส่วนตรงนี้มุมนี้เดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าผมมองเห็นบรรยากาศเพื่อนบ้านที่กำลังถมดินนะคะนี่ ต้นไม้เยอะมากเลยนะมีแปลงเดียวนะที่โอเห็นว่ามีต้นไม้เยอะนะคะนี่ ตรงนี้นะคะก็ของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเรานะ ถมดินเสร็จแล้วคาดว่าน่าจะทำรั้วนะคะ ทำรั้วเพราะว่ามีการตั้งเสาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อตรงนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยท่านจะได้อยู่แบบว่าที่ดินที่ ล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านเนาะถ้อยทีถ้อยอาศัยได้สิ่งสำคัญตรงนี้นะคะจริงๆแล้วมองเห็นวิวภูเขาเนี่ย360 องศาเลยมองผ่านกล้องอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรมาดูด้วยตัวเองดีกว่านะ แต่ถ้านะคะถ้าที่ดินของเรานะคะเรา จะไม่ตัดต้นไม้หรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะถ้าเราสร้างบ้านเตี้ยๆเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นวิวนะคะ ถ้าจะให้เห็นวิวเราต้องสร้างบ้านที่มันยกสูงกว่านี้นะคะก็จะมองเห็น วิวที่ชัดเจนกว่านี้เนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปแปลงทั้งหมดนะคะรูปแปลงสวยมากเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนยาวมากนะคะ มีต้นมะละกอนะคะ1ต้น ตอนนี้ลูกดกมากๆเลยนะคะดูสิ เหลืองอ๋อยเลย น่าจะเก็บกินได้แล้วนะถ้าอยู่ใกล้มือเนี่ยน่าจะต้องสอยลงมานะ แต่ก็ไม่หรอกค่ะแค่พูดนะเพราะว่าเรากลับอีกไกลนะคะคงจะไม่ได้ ขนไปได้ขนาดนั้น โอเคค่ะการพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะด้านท้ายของเราก็มีเพื่อนบ้านส่วนหนึ่งนะคะทำรั้วแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาอยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องทำรั้วด้านท้าย เยอะแล้วนะคะ เริ่มมีรั้วแล้ว ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูกและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ